Cefiro A32 นะครับ หรือเครื่องจะเป็นพวก VQ 20นะครับ อันนี้ปั๊มน้ำเสียให้เราถอดปั๊มน้ำตรงที่ผมวงนี่นะครับ มันจะมีน็อต3ตัวนะครับ ถอดแล้วจะไม่ออกนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะมีตัวดันโซ่นะครับ ตัวดันโซ่ตรงนี้นะครับ ถอดตัวดันโซ่นี้ออกโซ่จะหย่อนนะครับ เราก็สามารถดึงเอาปั๊มน้ำออกได้นะครับ ปั๊มน้ำฝั่งขวามือนี้ จะมีน็อตอยู่3ตัว กรณีนี้ไม่ต้องเปิดฝาหน้านะครับ เปิดฝาหน้าแล้ว มันจะงานจะใหญ่ขึ้นไปอีกแล้วก็ทำยุ่งยากนะ อันนี้ผมให้ดูข้างในว่ามันเป็นอย่างนี้โดยประมาณนี้นะครับ การทำงานมันแล้วก็ mark timing นะครับเนี่ยอันเนี้ยตัวนี้คือ ที่ดันโซ่นะครับ ถอดที่ดันโซ่ออกแล้วค่อยถอดปั๊มน้ำตรงนี้ออกนะครับตัวนี้ดันโซ่มันจะดันโซ่ให้ตึงนะครับแล้วส่วนปั๊มน้ำเนี่ยจะมีน็อต3ตัวนะครับ ถอดปั๊มน้ำออกโซ่หย่อนมันก็สามารถดึงออกได้ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวดันโซ่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ จะเป็นรูปคล้ายๆสามเหลี่ยมเนี่ยครับ เราก็ เปิดฝามันออกมาจะเห็นลักษณะนี้ฝาจะอยู่ฝั่งซ้ายตัวดันโซ่นะครับ ส่วน เวลาใส่มันก็จะมีให้เราล็อกสปริงนะครับ ล็อกสปริงแล้วก็ดันไปส่วนฝั่งขวาเนี่ยครับ มีน็อตอยู่3ตัวนะครับน็อตที่ล็อกนะครับ เป็นฝั่งขวามันจะปิดไว้นะครับ เราก็จะถอดมันออกได้นะครับ
ตรงนั้นเป็นตัวตั้งโซ่นะครับเมื่อ ร้อยไปแล้วก็ใส่ตรงนั้นนะครับ ตั้งโซ่ อันนี้ปั๊มน้ำส่วนตรงนู้นตั้งโซ่ต้องถอด2อันนะครับถึงจะเปลี่ยนได้ แล้วตัวตั้งโซ่รุ่นนี้จะมีตัวตั้งเราก็ดันเข้าไปแล้วก็ใช้ลวดแทงลงไปพอใส่เข้าไปเราก็ดึงลวดออกนะครับ มันก็จะกระเด้งออกมาและไปดันโซ่นะครับ โอเคนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ใส่ปั๊มน้ำเข้าไปนะครับ จะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับล็อกเข้าไป